ฮะ พี่กุ้งเดินเดิน บัง บังบังบังเห็นร่องนั้นปะ เห็นร่องนั้นปะ บังเห็นร่องขวาปะต้องไปร่องขวา ลงลงขวา เหนื่อยโคตร พี่บิ๊ก ลงไรอย่างนี้ดีกว่า เห็นข้างโอเค อาร์ตปล่อยคลัตช์ไปเลยถ้ามันดับปล่อยคลัตช์ไปเลย ไหวป่ะ
เฮ้ยหนักเนี่ย
ลองถ่ายวิดีโอก่อน กดเกียร์ไปเดี๋ยวกูดึงนี่ก่อนเดี๋ยวกูไปดึงคันเกียร์ได้ยัง ปล่อยคลัตช์ไปปล่อยคลัตช์ไปเลยไป ปล่อยทิ้งรถไปทิ้งรถไป เฮ้ยใครรอดแล้วมาช่วยหน่อย
พลอันหน้านี่กล้องอยู่นี่
เดี๋ยวกูถ่ายให้กูถ่าย ไอ้หนุ่ยมึงขึ้นบิดลายแล้วล่ะ กล้าไปปะล่ะ
มันต้องขึ้นลายนี้อ่ะ
เออไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ลายนี้ ลายนี้ เข็นเลยลงเข็น ลงเสร็จเปิด เกียร์หนึ่ง ปูนช่วยดันหน่อย เฮ้ยติดหินอยู่ก่อนอยู่ก่อน ไอ้ห่าจะไปได้ไงล่ะ
โอเค
ไป เฮ้ยรถมาหลบก่อนเลย
กดเกียร์ไม่ได้วะ
โอเค
โอ้ยจะหลบไงวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เพราะมาเลนนี้เลย
ไม่เดี๋ยวให้เขาคล่อมได้